สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ดวงชะตาด้านความรัก ในเดือนกันยายนปี 63 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ดวงชะตาด้านความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยานะคะ เขาบอกว่า ท่านที่โสดนะคะ ก็จะได้เจอ บุคคลที่เข้ามาเป็นบุคคลจากแดนไกลนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ เขาเรียกว่า ไม่ใช่คนรอบข้างนะ ที่ว่าจะเจอนะคะ จะมาจากที่ไกลอาจจะเป็นคนละจังหวัดหรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ จะเป็นแง่บวกมาก ส่วนท่านนะคะที่ยังโสดอยู่ตอนนี้ นอกจากจะเจอคนที่ถูกใจแล้ว ก็ยังมีคนใกล้ชิดคุณนั่นแหละค่ะ ก็ เขาเรียกว่ามีการแอบปลื้ม แอบชอบนะคะ แต่เขาคนนี้นะคะจริงใจนะคะ แล้วก็หวังดีกับคุณนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วยนะคะ ใบนี้เลยนะ เป็นคอยที่ เป็นคนนะคะที่คอยให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็รู้สึกดีต่อเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์ใจจะเหนื่อยใจ คุณก็จะมีคนนี้แหละนะคะ คอยรับฟัง คอยรับสิ่งที่คุณระบายออกมานะคะ ส่วนท่านที่มีคู่นะคะ ในเดือนนี้คู่นะคะก็จะ เกื้อหนุนนะคะ ทำให้มีความเฮง มีความ มั่งคั่งร่ำรวยนะ บางท่านนะคะ มีเกณฑ์นะ ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วย นะ ก็จะดีนะคะ ดวงชะตาด้านความรักนะคะ ถ้ามันแย่ นะ เดือนนี้มันจะมี เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้มันเปลี่ยนขึ้นไป อาจจะมีความคิด เขาเรียกว่าความคิดมีระแวงมีปวดหัวบ้างแต่กันนั้นนะคะก็ควรหาเวลาพักผ่อนบ้างเพราะว่าความรักที่มันมีนะตอนนี้นะคะก็ ไม่ถึงกับว่าอาจจะดีเลิศมากแต่ก็คือในระดับหนึ่งไม่เลวร้ายนะคะดวงยังมีเกื้อหนุนมีครอบครัวนะคะถ้าไม่ใช่มาในรูปแบบความรักก็จะเป็นครอบครัวญาติพ่อแม่พี่น้องนี่แหละที่คอยแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาดีที่สุด นะคะก็ขอจบคำพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ค่ะสวัสดีค่ะ